บอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บครับผมนะทุกอย่างแม่งแทบจะเป็นมือหนึ่งนะลูกค้าไม่เชื่อดูนี่แทบจะเป็นมือหนึ่งแกะให้ดูเลย โอ้ยนะรถก็เข้าเยอะรถก็ต้องรีวิวแต่ฝนแม่งไม่หยุดตกว่ะวันนี้มา COMMUTER หน้าเก่าก่อนแล้วกันหน้ากันดั้มปีใหม่ๆปีสองพันสิบเจ็ดแล้วใหม่แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะฟังไม่ผิดจัดทรงลงแม็กนี่แม็กเดิมโตโยต้าเนี่ยปกติมันจะเป็นล้อกระทะแต่นี้ได้เป็นแม็กใช่ไหมอันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาลูกค้าแต่เป็นแต่ง VIP เต็มระบบนี่เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดไฟดูแป๊บนึงนี่เป็นไงแต่ง VIP เต็มลำครับผมคันนี้นะสวยๆเลยบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บครับผมนะทุกอย่างแม่งแทบจะเป็นมือหนึ่งนะลูกค้าไม่เชื่อดูนี่แทบจะเป็นมือหนึ่งแกะให้ดูเลยเห็นไหมเออเป็นไงนี่เป็นไงเปิดฟงเปิดไฟได้หมดทุกจุดนะครับนะและได้เบาะใหญ่สามแถวเบาะสีเทาตัดขีบดำและมีที่พักแขนให้และไฟนี่บอกเลยแต่งสไตล์ Japanese นะ design by กฤษฎากู๊ดคาร์คุณมาหน้าเว็บคุณอาจจะโดนแปดห้าเก้าแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ผมลดให้ สามหมื่น เหลือแปดสองเก้าเท่านั้นแคปหน้าจอมาด้วยนะแอร์ทุกอย่างครบเคิร์ฟไฟทุกอย่างมีมีเครื่องเสียงมีจอทีวีมีคอนโซลเตี้ยรวมไปถึงตัวช่วยเคาะกระจกตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนั่นเองครับผมปกติจะไม่ค่อยมีแถมมันให้นะเนื่องจากเป็นรถแต่ง VIP แต่ความเดิมของเขานะสติกเกอร์จากการ คิว ซี ตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดแปดสองเก้าผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะไหวไหมถ้าไหวคันนี้จัดได้นะพี่แถมพันเนี้ยภาษีปีละพันเก้าป้ายฟ้าแท้ๆกำเนิดนะครับผมนะสนใจดูความจริงก็เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะผมจะพาไป test drive ให้ด้วยนะพาเช็คช่วงช่วงล่างเช็คทุกระบบเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนว่าฝนมันมาแล้วนะไม่ไหวแล้วเจ็บคอสวัสดีครับ